อ้าว
เอาดิใครอยากเล่นน้ำกันเลยทุกคน
Get up get up ว้ายว้าย
โอ้ย ไทกัว
อ่า
อ่ะ
ไทกัวไทกัวลาย
เฮ้ยเขาเป็น คนจีนคนจีน
อุ้ยมัน
ว้าว
ตึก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 อ่ะ
อ้าวเขามีกระดูกหรือเปล่า
เม้นก่อน
สวัสดีครับพี่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
แม่
Mentkorn เข้านอนวู้ วันนี้นะครับผมพวกเรามากับวง
อินชูวา
Into One เออ
มั่วมาก นี่หมุนนี่หมุนหมุนเออใช่สอนหลายรอบแล้ว
อ๋อก็คือสอนกี่รอบแล้วก่อนสอนกี่รอบแล้ววันนี้จริงๆตอนแรกเรานัดกันเพราะว่าจะมาอัดเลยนะ
ลักกี้
ลักกี้อินชูวาลักกี้ใช่
Lucky อี พีแปดแต่ ไม่ลงงงมากอะไรวะอะไรวะเขามีประกาศยกเลิกเหรอหรือว่ายังไง
ไม่มี งงใช่งง ใครรู้บอกเราหน่อย
เอองงมาก
ว่าทำไมถึงไม่มีเออก็เลยหาคอนเทนต์มาซึ่งคอนเทนต์แรกวิดีโอแรกเราจะดูอะไรกันคะ
เขาบอกว่าเป็น Into One The Storm Center Relay Dance คืออะไรแม่
ในฐานะที่ดูมาแล้วไม่อยาก
อ่า
spoil แต่บอกเลยว่าฟินมาก
งั้นดูเลยดีกว่า
เหมือนเป็นของเกาหลีปะที่เต้นแบบอันนี้ปะ
อ่ะดูดูให้ดู
อ่าใช่ อ้าว
ทีเดียวทีเดียว
วุ่นวายมาก
ดูแปรงฟันด้วยอ้าวพี่หลิว
Switching switching
บีดในห้องเราก็ดังนะ อ้าว
ว้าวหล่อมากพี่มิกอะ
โอ้
โอ้ยคิดถึงอ่ะ คิดถึงพี่ลิกกี้
ว่ายังไง
Let's get it
อ้าว
เอาดิใครอยากเล่นน้ำกันเลยทุกคน
Get up get up
มันมีความน่ารักแบบ ว้าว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  โอ้โหแพทธิคน่ารักมาก
Get out get out อ้าว
พี่นายกลัวน้ำนะ
ใช่เหรอ
ดูสิดูดินะ
ว้าว
ทีมแรปเปอร์นะคะ
Get up
Now get out welcome to Wonderland
ตอนแรกบอกไม่ติดหูตอนนี้ติดหูมากเลย
อ่า
ว้าว
อ๋อ ขอดูอีกทีนึงเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้
ยังไงแม่
ดูความแซ่บ ดูน้องนายความแซ่บ
อ้า
ว้าว
ว
แรปเปอร์แรปเปอร์
พี่เดนเนี่ยของฉัน
เอ๊ะ แพทริกแพทริกเอ๊ะ
ดู แอะแอะ
เอ๊ะอ๋อเด้งอย่างนี้
โอ้
อ่า
โอ้อ๋อ
ยังไงยังไงยังไง
น่ารักอ่ะ
แพทหยวนเหรอ
เอาเขาเล่นน้ำเหมือนกันเลยนะ
อ่าหยวนหยวน เสร็จอ่ะไป
ว้าว
To facing town get up get up
ชอบความแยกออกมา น่ารัก อุ้ยหลินพ่อ
ดูทุกคนมันอะ
เออ
จะเต้นออกมาแบลนะ
Get out get out
เดินบอลได้แล้ว
อ๋อมันคือตื่นป่ะ get up get up
อ่า
อ๋อ
อ้าวหนีแล้ว เอ๊ะ
อ่า
เอ๊ะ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 
เอ้ย
มามา อุ้ย
อุ้ย
ป่าป่าน้ำขึ้นไป
two one อันนี้น่าจะถ่ายเสร็จแล้วไหมก็
อุ้ย
ใช่ใช่
คือเล่นกันเต็มเลย เออเออโอ้พี่หลิว
อ่า
เต็ม
เป๊ะเนาะเป๊ะเนาะ
พี่หลิวพี่หลิวเต็มมาก
เป๊ะ โอ้ยหลินโม่หลินโม่ <laughs> น้องได้
ได้ได้
น้ำขึ้นให้รีบตัก
พี่ผัวพี่ผัวเยอะ โอ้ จางน้องจางน้องจาง
อันน่า
อ่ายังไงหรือพี่
อันน่า เดน่า
เออ
น่ารักอ่ะ
ฉันต้องมีฉันจะติดคำว่า Wonderland อะ
เออ
อ่า
ท่อนนู้นอะ เอามาใส่ท่อนนี้ เอาไอ้
อืม
อ่า
น่ารักเลยอ่ะ
พี่ทาทาว่าไงบ้างอ่ะ ถ้าไม่ดูเป็นการรบกวนช่วยคอมเมนต์นิดนึงครับ
รู้สึกว่ามีความ relax ไงชอบ
อ่า
อ่า
มีความแบบเออ INTO ONE นี่แหละเขาอยู่ด้วยกันแล้วจะเป็นอย่างนี้
อ่า
เออ
ใช่ซึ่ง character ของตัวเองก็อย่างที่บอกอะ <laughs> เวลาน้องเป็นตัวเองคือมันสนุกมากจริง
อืม
จริงฉันชอบ I love
ๆแต่คลิปนี้เป็นคลิปพระราชทานซึ่งทำให้แฟนๆของซานเหนียนปิติและมีความสุขกันเป็นอย่างมาก
ทำไม
อืม รู้สึกว่าครั้งแรกที่แบบมี replay dance ของ INTO ONE ใช่ไหมเพลงนี้เนาะ
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ เขาน่าจะคิดมาแหละต่อไปเพลงที่สองที่เราจะมาดูกันคืออะไรแม่
อืม
เพลงใหม่ที่เขา spoil ไว้ตั้งแต่
ฮะ
เอ็ม วี ที่แล้วเขา spoil ไว้เพลงอะไร
ชุบปีดู
วัน
ไม่ใช่
ชุบ
Wonderland เหรอ
เพลงอะไร ใช่ เพลง Wonderland Party แต่เขายังไม่ปล่อยเอ็ม
อ๋ออ๋อ
วี ออกมาก็แต่ปล่อย dance ออกมา
เออ
งงไหมงงไหม
เนื่องด้วยอะไร ก็งงอยู่
งงเหมือนกันก็เป็นการโปรโมทของเขาเหรอ
อืมซึ่งพี่ลิกิก็ยังกลับมาถ่ายไม่ได้แต่ก็ปล่อยออกมางงเหมือนกัน
ตอมเพิ่งจะปล่อยมาเองไม่เห็นจะเป็นต้องรีบปล่อยเลย
ใช่
เดี๋ยวมันหมดช่วง summer หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้อ่ะมันจะเดือนตุลาแล้วไงมันจะหน้าฝนแล้วนะตอนนี้หน้าฝนแล้ว
คำถามคือค่ายคิดอะไรอยู่รอได้แฟนๆรอได้อยากเห็นเขาอยู่สิบเอ็ดคนแต่
เออ
ก็
ไม่เป็นไร
อืม
ถือว่าเรามาดูเพื่อความสุขและความอิ่มเอมใจของ
โอเค
อ๋อ
ให้หายคิดถึงเนาะ
พวกเราถึงแม้จะไม่มีพี่ลิกิ
อ๋อฉันน่ะเพิ่งกลับไปดู เอ็ม วี มาอีกรอบหนึ่งครั้งที่เรา
อืม
recap กันไปอะที่เราบอกว่าเฮ้ยมันมีแบบป้าย
ค่ะ
Wonderland แล้วแบบเป็นลูกศรชี้
ซ้ายขวาใช่ไหม
อือฮึ
มันอาจจะแบบยังไม่ถึงหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราไปดูป้าย บี ที เอส อะเวลาแบบเนี้ยมันคืออยู่ตรงตรงนั้นแสดงว่าอันเนี้ยอาจจะอยู่ที่
อยู่ตรงกลาง
Wonderland แล้วแล้วก็กำลังจัดปาร์ตี้เหรอหรือว่ายังไง
ไม่รู้ไปดูกัน
อันนี้ฉันยังไม่เคยฟังเพลงเลย
ไม่เคยเหมือน
ใช่ยังไม่เคยฟังเพลง
ปล่อยมาวันไหนอ่ะ
<laughs> สักพักหนึ่งละ
น่าจะฟังแล้วแต่ว่าแบบไม่
อ้าวเห
ประมาณ
ได้ฟัง
รอ
อาทิตย์เป็นอาทิตย์ละ
เพราะว่านี่กะว่ารอ เอ็ม วี มาแล้วทีเดียวแต่ว่าไม่รอแล้วดูเลย
อืม โอเค
มาละ อุ้ย
ฟอนนึกถึงอันนี้นะเพลงอันเนี้ยที่พี่ SANTA
อุ้ย
เฮ้ย
อ๋อดีอุ้ยอันนี้ดีอันนี้เลิศ เยี่ยว
feel นานาปาร์ตี้อะไรอย่างงี้ปะ
อ่า
อ่า
เป็นสี INTO1
อ่าใช่
แต่ไฟสวย
เหมือนโชมสตูดิโอเลย
เออใช่
ของเกาหลีอ่ะ
แต่ไฟสวยด้วย
เออ ว้ายว้าย
โอ้ย
ผม
cover ยังไงก่อน
ฉันดูไปดูมาฉันรู้สึกว่าพี่หลิวหน้าเหมือนนาย ดูมานานๆอ่ะ
โอ้ ว้าว
เฮ้ยผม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 หยวน
อุ้ย
ว้ายผม เฮ้ยเซอร์ไพรส์กับผม
โอ้ยเสื้อผ้าดีมากแล้ว มีกาเป็นคนใส่เสื้อกล้ามแล้วหล่อมาก
อันนี้คือ costume จีนเขาแบบแฟชั่นไปไกลเหมือนกันเนี่ย ว้าย
น้องนายเออพอเธอบอกแล้วผมทรงนี้คล้ายๆกับ
อืมใช่
อ๋อ
อืม
อุ้ยอุ้ย
ว้าย
ว้า
อ๋อมีอืมโอ้ยเลิศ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  ชอบบีด
อ๋อ Welcome to my Wonderland
อ๋อเชิญเชิญทุกคนมาในเมืองในของฉัน
อ่า ยุคเก้าศูนย์หน่อยไหม
อ๋อใช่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  โอ้โอ้โห
โอ
ดู inner ด้ิ
โอ
โอ้
้
โอ้โห
ไม่แล้วคือข้างหลังก็คือไม่จมเลย
อืม
จริง
ทุกคนก็คือแบบใส่เต็มมาก
ฉันแบบตายด้วยจริตแบบยิ้ม
อ๋อเอเค
ว้าย
ว้าว
ว้า วโอ้ยหล่อมาก
โอ้โอ้โอ้
หล่อมาก
โอ้
โอ
ผม้
ดีโอ้โหผมแบบดี
เลิศเนาะ
เหมือนบิลกินเลยอะผมที่แบบทรงแบบศิลปินนิดๆเออ
แต่ต่อมานิดนึง
ขาวมากเลยแต่ละคน
จริง
คนจีนอะเนาะ
อุ้ย
ไม่หล่อจังวะ
โกอิงค่ะโกอิงเลยค่ะ
อ๋อไม่มีพี่ลิกิ ลาฟาดามาข้างหลัง
สุดอะดูดิหลินโม่คือแบบ inner
โอ้ยลินโม่ลินโม่ดีเพลงเนี้ยลินโม่ ยืน เลิศ
อุ้ย
หุยอันนี้ดี
เออ
อ๋อดินแดนที่ไม่หลับไหล
โอ้โหดีอ่ะเพื่อนเพื่อนสีเพื่อนสี
อ่าเพื่อน
เฮ้ยไทยกัว
อ่า
เออ
ไทยกัวไทยกัวลาย
เฮ้ยเขาเป็น คนจีนคนจีนเขาพูดจีนชัด
อ้าวคนจีน
คนจีน โอ้ยท่ามันยากอยู่นะแม่
บอกแล้ว cover ยังไงก่อน
เออท่ามันยากอยู่นะ
อ๋อ
Welcome to
โอ้โอ้โอ้
ว้าวอันนี้เลิศ
โอ้ย
ดีแม่
มุก โอ้ย
เลิศ อันนั้นคือพี่ลิขิตเหรอพี่ลิขิตตรงนี้ตรงไหนตรงนี้
นี่ตรงนี้
อืม โอ้
Welcome to my Wonderland Party ปิดปากแล้วนะ
ท่อน พี่ SANTA เมื่อกี้มากเลยแบบแบบ
แต่
movement แบบอย่างเงี้ยโอ้ย
จริง ที่ SANTA คือสุดยอดจริงแบบเรื่องเต้นแบบ
อืม
inner เนาะ
ล่าสุดได้ไปดูไหมนี่ไปดูมาที่แบบไปออก
ใส่หน้ากาก
ใช่เสร็จนะครับไปออกรายการอะ
อ่า
อ๋อเป็น The Mask Singer แต่เป็น The Mask Dance เนี้ยเหรอ
เป็นเป็นแบบเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร battle อะ
อ๋อมีความ TikTok มีความ
อุ้ยขึ้น
TikTok เหรอ
โตอินเนาะ
ขึ้นอันดับหนึ่ง search YouTube เลยนะถ้า
เขาเรียกตัวอินเหรอ
search
ใช่ไหม TikTok จริงเขาเรียกโตอินไหม
เอาเหรอไม่รู้อ่ะมาลองไหมเรามาลองดูอันนี้คือยั่วใช่ไหมเยี่ยวไหม
ฉันไม่ดูไง
เห็นว่าอะไรนะ
เอาจริงเหรอยังไม่ดูเหรอ
แต่ฉันเห็นภาพ
แข่งเจ็ดครั้งชนะหก
โอ้โห
อ๋อเอามันต้องแน่นอนอยู่แล
เออ้
ว
เออนี่อยากรู้ด้วยว่าแบบคนแข่งรู้ไหมว่าเป็นพี่SANTA อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราว่าอาจจะไม่รู้
ถ้าไม่แบบพิมพ์มาบอกหน่อยแบบรายละเอียดว่ารายการเกี่ยวยังไง
มันเออเขาแข่งกันยังไง
ใช่
อ่ะเราไปดูกันนี้ดีกว่า Mass Dance Stage Performance นะครับแต่ฉันรู้นะ
ใน ของ
เนี่ยรู้เราอะรู้ไง
เออฉันรู้ใช่เรารู้เออ Mass Dance เนาะน่าทำนะเมืองไทยก็น่าทำนะ Mass Mass Dance
อุ้ย
อุ้ย
อันนี้เป็นโชว์เขาก่อนเหรอโชว์เดียว
อุ้ยมัน
ว้าว
ตึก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 อ่ะ
ขนาดมันทะลุอินทะลุหน้ากากออกมาจริงๆอ่ะ
เออ รูปร่างรูปทรงก็รู้แล้วว้าย
อุ้ย
อ๋อคือมีคู่แข่งด้วยเหรอ
ว้าว
ว้า วว้าวโอ้เนี่ยหมุน
โอ้
ลูกข่างไอ้ตำนาน
ต้อง replay ให้ดูอีกหนึ่งรอบ
เออ
เดี๋ยว
เออ
อุ้ยย่อตัวลง
เขาแข็งแรงมากอ่ะ
ใช่โอ้โห
เยี่ยว
อ่ะ
อุ้ย
โอ้ยขออีกฝั่งหนึ่ง
เคาะค่ะเคาะ
ขออีกแล้ว
โอ้ยเท่อ่ะเออฉันไม่ได้ดูเต็มๆขนาดนี้เลยฉันดูแบบสั้นๆเองอ่ะ
ไว้ไว้ไว้
โอ้เพลงจีนเหรอ
อ้ายเขามีกระดูกหรือเปล่า
นึกถึงตอน battle กับหลิวเลยอ่ะ
อืม
อุ้ยเป๊ะมาก
โอ
ว้าวโอ้
้
feeling เหมือนหนุบาลบ้านเราอะ
อ่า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 
อุ้ย
อ้ายเอาเอวมุ้ย
อืม
โอ้
ว้าว
ย
อ้าวเป็นเวฟ
อือหือ
Welcome to my wonderland
เออเท่ดีเนาะรายการอ่ะแบบไม่รู้ว่าใครเป็นใครแข่ง
แล้วหน้ากากต้องเบาๆนะเต้นไม่ได้ถ้าเป็นหน้ากากไทยก็คือเต้นไม่ได้นะ
นะ ใช่
อืม
ว้าย
อุ้ยน่ารักจังอันนี้เหมือนเป็นฟอร์แล้วดึง
โอ้ดี โอ้
ว้าว
เออ โอ
อืม้ สามรอบ
เชี่ย โอ้ยโอ้ย ว้าว
<laughs>
这一场 Seven to Smoke，如你期待这一场 battle 的话，再给我来一点尖叫声！
เขามีแบบเชียร์ด้วย
เสียงไม่เลิศเลยเนาะ
สิ่งไม่เลิศต้องเพิ่มจ้ะ
อ๋อ
เว้ย
เสียงอากาศ
นี่เต้น popping
อุตสาหกรรมบันเทิงบ้านเขาก็ยั่วอยู่นะจีนอะ
เขามีเงินนะเธอ
เยี่ยวเนาะ
อ่าจะข่มคู่ต่อสู้หน่อย
จริง อ๋อ
เยี่ย
เอาแซ
แล้ว
่
แล้วพ่อข่มอะไรขนาดนั้น
แล้วเข้ากับจังหวะเพลงด้วยนะตะป้า
ใช่
เนี่ยถ้าแบบเนี้ยเต้นได้ไงวะ
กระดูกฉันแข็งมากเลยฉันขยับ
แชมป์โลกเด้อเขาเป็นแชมป์โลกใช่ไหม
นู่นเนี่ยให้แต้มแล้ว คนที่สอง
อ๋อมันจะเป็นทีมเหรอ แต่ฉันชอบหน้ากากนี้เลย เอ้ย ม้วนมือเป็นอะไรยังไงอะ
ว้าย
โอ้ย
ถ้าเป็น
โอ้ยทำยังไงอ่ะ
โอ้ย
ว้า
อ๋ออ่า
เหลือเชื่อ ยอมแล้วว่าจริงๆ
โอ้ยเขาเต้นไปได้ยังไงวะ
โอ้โอ้โอ้
โว้ว
เมนแดนของเรานะคะทุกคน
ที่ชูวันแตรม
เย่
อ๋อนี่คือกรรมการเลือกเหรอ
โอ้เขาแทบไม่ได้หยุดหายใจเลย
ใช่
อืมคู่ต่อสู้ก็
ว้าว
อยู่นะ
คนนี้เก่งอยู่นะ
มาค่ะ
เปรี้ยว
และชอบความเดินแบบชิดข่มเขามาก
พ่อใจเย็นพ่อ
มาแล้ว
two one let's go
มามา
โอ้โห
อุ๊ยฟังฟัง
โอ้ย
ดู
ไม่ฉันไม่รู้ความหมายมาฉันไปอ่านมาการเคาะแบบนี้ของเต้นหมายถึงแบบอยู่เต้นไม่ตรงจังหวะ
ว่า ว้าเหรอ่
ใช แบบ
เยี่ยว Feel แบบให้ฟังจังหวะอย่างเงี้ยเหรอ
นี่นี่เห็นไหมจังหวะมัน มันค่อยๆเลื้อยๆไป
แล้วเก็บได้ทุก beat เลยนะ
อืม
ดูดิ
ว่าแต่แล้ว
ว้าว
legend อะ
อ๋อ
มันคือตำนานอะ
โอ้
โอ้
มันขึ้นยังไง
ยโอ้ยละมุนโอ้ยตายตาย
อ้าว
โอ้ย
แม่ฉันคนฉันแบบรู้สึกแบบมันแบบ
ขนลุก ขนลุก
ทำได้ไงอะ ฮะ
เปลี่ยนเพลงไง โอ้ยน่ารักอะเหมือนการ์ตูนเลยอ่ะ
ต้อง feeling แบบเอาเพลงบน TikTok อะไรเงี้ยมาเต้นแน่เลยอะ
แต่ท้าทายนะเขาแบบก็สามารถเต้นได้กับเพลงแนวแนวเนี้ย
โหเก็บจังหวะแบบ
อืม
นี่ทำท่านี้ได้เลยนะ
ดูดิ
เฮ้ยแล้วเข้านะ นี่
<laughs> ว้าย
ว้าว
ว่าคนลุก
โอ้โห
จะร้องไห้
เมนแดนของเราฉันภูมิใจ
ยั่วยั่วมาก
เราแปลเดี๋ยวเราแปลให้
เขาเหนื่อยไหมเขาเหนื่อยไหม
กองเชียร์ครับอ่าใครยังมีแรงส่งสมา
พี่ SANTA คือคำว่าสามความสามารถจริงๆอะ
เออ บียอนไปแล้วอะ
แล้วอยากเห็นคนที่ชนะพี่SANTA ได้จังเลยอะ
ตกใส่หน้ากาก
โอ้ย ที่ชูว่า
อุ้ย ถ้าเราสังเกตจริงๆคือท่าไม่ซ้ำเลยนะ
เออ
ใช่
create แต่ละอัน
แล้วน่าจะสดด้วยอะเนาะเวลา battle เนี้ย
อืม
ดูฟรีสไตล์
ใช่
ว้ายโอ้ย
โอ
เออ
โอ้ยโอ้ยเต้นตรงนี้ได้ด้วยเหรอใช้กล้ามเนื้อเต้นเหรอ
้
ได้ทุกส่วนของร่างกายเลยอ่ะ
โอ้ยขนลุก
อันนี้เล่นแบบค่อยๆ เคลื่อนขึ้นเคลื่อนลง
<laughs> กรรมการ
กรรมการแบบอืม
ฉันว่ากรรมการค้างมือไว้เถอะ
เออ
ค้างมือไว้เลย
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว อ่าแล้วโอ้เลิศเลิศเลิศยั่วยั่วยั่ว
โอ้ยคนนี้คนนี้เลิศ
นี่ popping
โอ้ย
ว้า
เพลงอะไรอย่างคิม
มันเหมือนเพลงอะไรนะเพลงนี้อีกแยะอีกแยะเพลงอะไรของเกาหลีสักเพลงอ่ะ
อ๋อคนนี้สับเวอร์ชอบ
เออเลิศอันนี้เลิศ
เพลงของโปรดิวป่ะที่แบบ
เออ
เอออันนี้เลิศ
อ้อ
อุ้ยได้เลยโอ้
โอ้ ยมาแล้วดูดิ
ย เออ อย่างนี้ไปเลยจ้ะ
โอ้
โอ้โห
แล้วไม่ได้แค่มามือด้วยนะมายันเท้า ว้าโอ้โห
เออจบ กินขาดเลยอันนี้
โอ้ยเสียว
แหกขาลงไปปุ๊บ
เธอฉันเจ็บฉันฉันเจ็บตรงเนี้ยฉันรู้สึกเจ็บตรงตรงน่องตรงเนี้ย
ผายมือเลยจ้ะ ฉันกลัวว่าหลังจากเขาแสดงจบอ่ะ
โอ้โห
เขาจะปวดเมื่อยร่างกายขนาดไหนอะ
แต่คนนี้เขาน่าจะ warm กันมาก่อนฉันว่า
เขาจะมีการดูแลตัวในว้าย
อุ้ย
โอ้ยอ๋อยีไรคอยอะ
โอ้โหพ่อ
เฮ้ย ไม่แปลกใจที่ท่าเต้น INTO วัน ทำไมมัน beyond ได้ขนาดนั้น
ดูดิ
โอ้
พ่อ
ตัดภาพไปที่กรรมการค่ะ
ถ้าฉันเป็นกรรมการฉันจะยืนอย่างนี้
ตัด ตัดสิคะจะดูว่าผายมือ <laughs> พี่พี่คนกลาง
เหลือคนนู้นคนหนึ่งอ้าวไม่รู้เลย
อ่ะ
มีพักเบรกโฆษณานิดนึง เอาซีเร็วๆไปฉันนึง
แพ้คนนี้เหรออ๋อแพ้คนนี้แพ้คนเดียว
แต่คือเต้นมาเยอะแล้วแม่มันเหนื่อย
เธอเจ็ดครั้งชนะหกก็เกินคนแล้ว
<laughs>
โอเค
แล้วนี่คือได้ถ้วยอ๋อจบแล้วโอเคอ่ะหูดีมาก
เป็นไง
เยี่ยวรู้สึกแบบรู้สึกแบบแพมเพิร์สอะต้องการแพมเพิร์ส
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ใช่เยอะแต่
จริงต้องการแพมเพิร์ส
อืม
นึกถึงแบบตอนที่ออดิชั่นอะแล้วแบบที่เป็นลมคาตรงนั้นนะแบบ เนาะ
อืม
คือเขาเป็นคนแบบเต็มที่แล้วใส่ใส่สุดจริงๆอะสมแล้วกับหนึ่งเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดคน
ใส่สุดเขาเป็นคนใส่สุด จริง
อืมแล้วก็เป็น main dance ของเรา
แล้วก็เป็นแชมป์โลกด้วย
ไม่มีที่ติ
จริงคืออย่าให้เราคอมเมนต์เลยเพราะว่า
เราเราไม่ไม่ไม่
เราไม่มีสิทธิ์ไปพูด
ไม่รู้สึกไปคอมเมนต์
ไม่มีสิทธิ์ใช่
ไม่มีสิทธิ์ไปคอมเมนต์เขาด้วยซ้ำอะได้แค่ว้าว
รู้สึกว่าว้าวกับการ create ท่าแต่ละ
ถูก
beat เพลงมันบางทีแบบท่ามันไม่ออกมาแบบนั้นแต่เขาก็
อืม
ใช่
สามารถทำให้แบบนั้นได้
ก็ออกมายังไงนะ
บางทีแบบเพลงช้าๆ <laughs> เราไม่สามารถเต้นอะไรอย่างงี้ได้สวยอะ
แต่ว่าใช่ใช่ใช่แต่ว่าแบบเนี่ยพี่ว่าคิมมาทำได้เดี๋ยวถ้าเกิดช่วงเปิดพี่จะส่งคิมเดี๋ยว
จะเลือกเพลงอะไรไปออดิชั่นถ้าเกิดได้ไปช่วง
ใกล้
<laughs> สำหรับใครนะคะที่ที่ว่างๆนะคะตอนกลางคืนถ้าเกิดเราเงาเงาพี่คิมจะมาโชว์เต้นกันนะคะ
ๆอ๋อเดี๋ยว
ทำไมต้องไม่ต้อง
ก็อีหัก ก็วันนี้จบลงไปแล้วกับคลิปของ Into
Into One
ในสัปดาห์นี้เนาะก็รวบรวมมาให้เราดู
One ใช่
ถ้าเกิดว่ามีไฮไลท์หรือว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ
กัน
INTO One แล้วรู้สึกว่าอยากให้เราดูเราตกหล่นไปก็สามารถส่งมาได้เนาะเพราะฉันนะ
ค่ะ ได้
ถูก
ก็คือไม่ดูอะไรของ INTO One เลยนะ ฉันมารอดูแค่ React เลย
ก็จะเป็นแบบนี้หนึ่งอาทิตย์นี้ INTO One มีอะไรบ้าง
จริง
เท่านั้น
อืม
ครับผมก็
ก็
ทักมาได้บน Twitter เลยเม้นก่อนเข้านอน
ใช่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์และที่สำคัญต้องกด subscribe นะครับผมเพื่อที่เราจะได้มุ่งสู่ สามแสน subscribe ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
ละ
อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ